สวัสดีครับยอนครับผมสำหรับวันนี้นะครับหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยเราดูในส่วนของฝั่ง Smoke Joki นะครับคือหุ่นของตัวร้ายเรียบร้อยแล้ววันนี้ครับเราจะมาดูกันครับกับหุ่นตัวหนึ่งครับที่มีความสำคัญมากๆเลยนะในเรื่องคิราเมเจอร์แล้วก็เป็นหุ่นที่โอดินราเนี่ยครับเป็นคนทิ้งเอาไว้ด้วยครับนั่นก็คือนี่เลยครับ Mashin Express เนี่ยนะครับรถไฟด้านแสงสว่างครับที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือมาจินโชคิโดยเฉพาะนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับจะเป็นยังไงจะมีความสำคัญในเรื่องยังไงครับแล้วรวมร่างออกมาครับเป็นยังไงครับเพื่อกับเสร็จแล้วเรามาเริ่มรีวิวกันดีกว่าครับกับ Mashin Express นะครับ ก่อนอื่นเรามาดูกล่องกันก่อนครับเนี่ยนะครับก็คือกล่องเดิมนะ Deluxe King Express นะครับวันนี้เรามาดูฝั่งนี้กันครับ King Express นะครับซึ่งโอ้ค่อนข้างเท่นะครับทีเดียวเป็นรถไฟที่เป็นรถไฟสมัยใหม่เนะเทียบกับตัวมาชินโชคิแล้วเนี่ยที่เป็นรถไฟสมัยเก่าครับดูต่างกันระดับหนึ่งเลยซึ่งนั่นนะครับรวมร่างกันได้เนะโดยที่ตัว Mashin Express เนี่ยจะทำหน้าที่เป็นแกนกลางนะครับตอนรวมร่างเป็นตัว King Express เหมือนกับแสงสว่างครับที่ยึดเกาะเอาความมืดเอาไว้นะครับ แล้วก็แว่นครับใส่แว่นตาดำเท่ครับ สุดยอด ข้างๆครับข้างๆกล่องเนี่ยเราจะเห็นว่ารถไฟสองนี้ครับสามารถชนกันได้นะแบบในเรื่องเลยแต่เราจะไม่เอามาชนกันยิงนะครับแล้วก็สามารถต่อกันเป็นรถไฟแบบยาวๆได้นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยข้างหลังกล่องครับจะบอกไว้ว่ามีความยาวครับถึง70เซนติเมตรด้วยกันนะครับซึ่งยาวกว่าโตนี้อีกยาวมากๆนะครับอันนี้แล้วก็สามารถนี่ครับแปลงร่างเป็นหุ่นนะครับรวมร่างก็ได้นะเป็นหุ่น King Express นะครับหุ่นรบที่ใช้ความเร็วในการต่อสู้เป็นหลักเลย เท่จริงๆนะครับตัวนี้แล้วก็นะครับสามารถเปลี่ยนร่างเป็นคิราเมสโตนโหมดไปแล้วเป็นมาจินโหมดได้เหมือนกันนะครับ โอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูของเล่นกันก่อนดีกว่านี่ครับ Mashin Express ครับนี่อยู่ในโหมดคิราเมสโตนโหมดนะครับซึ่งเป็นคิราเมสโตนสีขาว ซึ่งค่อนข้างเท่เลยทีเดียวนะครับสวยงามด้วยครับ ประกายวิ่งวับเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะครับซึ่งจะแยกเป็น2อันนะเพราะว่ามันมีสาเหตุอยู่ครับคือในเรื่องเนี่ยไอตัวเนี่ยครับเป็น คริสตัลที่มาบูชิน่าเนี่ยครับติดมาคือมาบูชิน่าเนี่ยใช้ตัวเนี้ยหนีมาแล้วก็โอราดินเนี่ยครับเป็นคนบอกให้จูรูเนี่ยแปลงเนี่ยให้เป็น King Express นะครับก็คือมันตั้งแต่ตอนหนีมาตอนที่1นะครับไม่ตอนที่0สิถึงตอนล่าสุดครับ king oradin เนี่ยมองแผนไปหมดแล้วว่าสุดท้ายเนี่ยจะให้เจ้าตัวเนี้ยแปลงร่างเป็นรถไฟเพื่อช่วยเหลือ Smoke Joki นะครับง่ายได้ว่า สุดยอดจริงๆ ซึ่งนะครับก็เป็นคิราเมโซนสีขาวสามารถนำไปเก็บในฐานทัพคิราเมเบสได้เหมือนคนอื่นนะไม่มีปัญหาอะไร นะครับเก็บแบบนี้ก็ได้เก็บแบบนี้ก็ได้นะครับซึ่งสีขาวสวยดีครับผมชอบนะอันนี้ โอเคครับผมทีนี้ครับเดี๋ยวเราดูในส่วนของคิราเมสโตนโหมดเสร็จแล้วเรามาแปลงร่างให้เป็นโหมดมาจินกันครับซึ่งแปลงร่างไม่ยากเลยครับก่อนอื่นฝั่งนี้ครับ จับมันไว้เฉยๆแบบนี้ ฝั่งนี้ครับตรงนี้จะมี2รูนะเสียบมันเข้าไปครับกึ๊บ แล้วก็ยกหัวลงมา ชึบแบบนี้ครับ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับ Mashin Express นะครับ หุ่นรถไฟครับที่เกิดจากจินตนาการของจูรูนะครับที่รวมเข้ากับ คริสตัลของมาบูชิน่านะครับ แล้วก็เป็นความหวังของโอราดินด้วยนะครับ เป็นหุ่นยนต์ที่มีความสำคัญจริงๆครับ ผมหวังว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยในอนาคตนะครับจะได้รับบทที่ดีกว่าตอนนี้ ซึ่งเป็นรถไฟครับที่ค่อนข้างเท่เลยนะจะเห็นว่าหน้าเนี่ยจะเป็นหน้าตาคล้ายฉลามนะครับ มีฟันมีตาเรียบร้อย จะว่าไปก็ดูน่ารักดีนะครับเจ้าตัวนี้ครับอย่างที่บอกเลยทำความเร็วได้ 600 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ซึ่งเป็นครึ่งหนึ่งของความเร็วเสียงนะครับ ถือว่าเร็วมากๆเลยนะครับเนี่ยเจ้าตัวเนี่ย แต่เจ้าตัวนี้เนี่ยจะต่างกับมาชินตัวอื่นครับ ก็คือมาชินตัวอื่นเนี่ยจะพูดได้นะคุยเล่นได้ แต่ว่าตัว Mashin Express ครับไม่สามารถทำได้ เหมือนกับเขาเนี่ยเป็นแค่เครื่องจักรเฉยๆนะครับจะแปลกนิดหน่อยแหละ แต่คิดว่าน่าจะมีเหตุผลอะไรอยู่นะครับ ที่ทำให้เจ้าตัวนี้พูดไม่ได้ หรืออาจจะพูดไม่ได้จริงๆเลยก็ได้นะครับ และแน่นอนครับ เป็นรถไฟนะก็สามารถเอาไปวางบนรางรถไฟที่แถมมากับตัวคิราเมเบสได้ครับ แบบนี้เลยวางได้พอดีเป๊ะนะครับไว้ตั้งโชว์ได้ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้น แต่ในเรื่องเนี่ยจริงๆเจ้าตัวก็ไม่ต้องมีบนรางรถไฟนะครับ สามารถเสกรางรถไฟขึ้นมาเองได้เลย โอเคครับแน่นอนครับมีล้อครับวิ่งได้ซึ่งเป็นลูกเล่นอย่างเดียวของเจ้าตัวในร่างนี้เลยครับมา โอเคที่นี้ครับเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ครับ ถึง main หลักของวันนี้แล้วก็คือนี่เลยครับ Smoke Joki นะครับเราจะเอา Smoke Joki ครับกับ Mashin Express ครับมารวมร่างกันครับให้กลายเป็น King Express นะครับซึ่งในเรื่องเนี่ยตอนที่เรารวมร่างกันครับเรียกว่าตอนนั้นเนี่ยค่อนข้างเท่เลยนะคือ Smoke Joki เนี่ยกำลังจะชนะพวกคิราเมจินแล้วแล้วก็จูรูก็กระโดดเข้าไปใน King Express นะครับเอ้ย Mashin Express แล้วก็โผล่มาใช่ไหมครับแล้วก็ยิงแสงใส่วิ่งหนึ่งทีครับทำให้ Smoke Joki เนี่ยขยับไม่ได้นะครับแล้วก็ถูกบังคับให้กลับเป็นร่างรถไฟเนอะ แบบนี้ ชึบ ชึบชึบ ชึบชึบ โอเคถูกกลับเป็นร่างรถไฟเรียบร้อยนะครับแบบนี้ แล้วก็หลังจากนั้นครับจูรูกับตัวกาซ่าเนี่ยก็สู้กันสักพักนึงนะครับแล้วก็โดนเอามาต่อตูด ชึบแบบนี้ครับเป็นรถไฟที่ถูกต่อเรียบร้อยแล้วครับก็จะเป็นร่างรถไฟด้วยของ King Express ซึ่งร่างนี้เนี่ยยังไม่มีชื่อ Official ออกมานะครับว่าชื่อร่างอะไรแต่ที่แน่ๆเรารู้แค่ว่ามันยาวมากเลยนะครับ70 เซนนะครับอันนี้สุดยอดจริงๆแน่นอนครับหลุดง่ายกว่าเดิมอีกนะพอมี King X พอมี Mashin Express หนักขึ้น แต่ที่ร่างนี้เนี่ยไม่มีอะไรมากหรอกนะครับเดี๋ยวเรามาดูร่างถัดไปดีกว่านี่ก็คือรวมร่างเป็น King Express ละโอเค มาจินกันไป วิธีการแปลงร่างครับอย่างแรกถอดรถออก ถอดขบวนท้ายขบวนหน้าออกนะครับ ส่วนขบวนกลางครับที่เป็นตัวของตัวมาชินโจคิเนี่ยเราบิดลงมาแบบนี้ ให้อยู่แค่นี้พอนะไม่ต้องปกกบเข้าไปนะครับจะได้ part นี้มาซึ่งจะเห็นว่าตรงนี้เป็นเอวเนอะแล้วก็เป็นขาลงมานะครับทีนี้สิ่งที่ต้องทำเพิ่มก็คือกดเท้าออกมาครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บแบบนี้ชึบชึบชึบแบบนี้นะจะเป็นท่าออกมาเล็กๆเห็นไหมครับตรงนี้แล้วก็วางลงไปหลังจากนั้นครับ2อันนี้เนี่ยฝั่งท้ายเราดึงแค่ เลื่อยไฟฟ้าออกมาอย่างเดียวครับเป็นอันจบแล้วก็เป็นแขน ซ้ายของผมก็คือแขนขวาแขนซ้ายนะซึ่งจะดูได้จากฝั่งไหนครับจะดูได้จากฝั่งที่มันไม่มีรูน็อตนะครับแบบนี้ ก็ต่อไปครับในส่วนของนี่เลย Machine Express นะครับบิดออกมาแบบนี้จากนั้น part นี้ครับง้างออกชึบชึบ แล้วก็ใส่เข้าไปชึบแบบนี้นะครับจะได้เป็นตัวแล้วนะแล้วก็นำสอง part นี้ครับใส่เข้าไปโดยที่เราใส่ที่รูสีขาวนะครับซึ่งเขาทำสัญลักษณ์ไว้ให้แล้ว ชึบชึบแบบนี้ครับจริงๆแล้วเนี่ยก็คือเป็นหุ่นแล้วนะแล้วก็ ฝั่งหน้าของ King Express ครับกางออกแบบนี้ แล้วก็ประกบเข้าไปตรงกลางครับมันจะมีเดือยอยู่นะตรงนี้จะมีรู ใส่เข้าไปชึบ เท่านี้ครับก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับ King Express นะครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นหุ่นตัวที่2ที่เท่มากๆนะครับตัวนี้แล้วก็เป็นการรวมร่างของแสงสว่างและความมืดเข้าด้วยกันเป็นหนึ่งเดียวด้วยนะครับ เท่จริงๆผมจะนึกถึงตัวของในมาจิเรนเจอร์นะ ไฟวูชาร์ดนะครับหรือเปล่าผมจำชื่อไม่ได้ละที่เป็นพระเอกเนี่ยรวมกับม้าสีดำนะครับอันนั้นก็เท่เหมือนกันเนอะเป็นการรวมของตัวเองและตัวร้ายเหมือนกัน ซึ่งร่างนี้ครับต้องบอกว่า ค่อนข้างเท่นะครับเป็นดีไซน์ที่ดูแล้วเนี่ยเป็นหุ่นตัวที่2นะครับแต่จะดูเป็นหุ่นที่ค่อนข้างเก่งกว่าตัวเอกโดยที่ความสามารถของ King Express ในเรื่องนะครับหนึ่งคือสามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงนะครับเร็วมากๆเลยแล้วก็มีอาวุธต่างๆเต็มตัวครับที่น่ากลัวมากๆเพราะสามารถใช้ของ Smoke Joki ได้ด้วยนะครับโหดจริงๆเช่นไอ้ท่า Burn Bunker นะครับก็สามารถยิงออกมาได้เลยนะครับหรือเลื่อยไฟฟ้าที่แขนครับก็สามารถใช้ปั่นอีกฝ่ายได้เลยครับโหดมากๆนะครับตัวนี้เดี๋ยวดูหน้าใกล้ๆกันครับ ในส่วนของหน้าเนี่ยจะเห็นว่าใส่แว่นดำนะครับแล้วก็เป็นสีเหลืองสีแดงดูรวดเร็วมากๆนะครับตัวนี้เนี่ย ดูคือเห็นหน้ารู้ครับว่าเป็นตัววิ่งไวเนอะ detail รอบตัวครับ ถือว่าค่อนข้างสวยนะผมชอบการตัดของสีตัวนี้มากครับสีดำสีขาวนะครับมันดูตัดกันแบบค่อนข้างสวยเลยสวยมากๆด้วยนะครับ ทีนี้จุดขยับครับจุดขยับเนี่ยเป็นข้อเสียเลยเพราะจุดขยับ King Express ครับทำออกมาได้ไม่ดีเท่าไหร่ครับเพราะว่าจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยมันล็อกเนอะเพราะฉะนั้นเนี่ยครับจะเห็นว่าตรงนี้มันติดกลายเป็นว่าการที่เราขยับแขนครับ แบบเนี้ยมันจะติดเห็นไหมมันจะชนกันและทำให้หัวนะครับสามารถหลุดออกมาได้เพราะฉะนั้นการจะขยับแขนขยับอะไรครับก็ต้องระวังนิดนึงเนอะ เดี๋ยวผมขยับให้ดูชัดขึ้นเนี่ยครับคือเราขยับได้นะครับแต่จะเห็นว่า part เนี่ยมันจะงอออกมาเพราะงั้นก็ต้องระวังด้วยนะครับถ้าเกิดอยู่ค้างนานไปหรือทำแรงไปอาจจะหักได้นะครับอันนี้ แต่นั่นนะครับขยับขึ้นมาตรงนี้เนี่ยได้1กึกไม่มีปัญหาแต่พอ2กึกครับต้องกดหัวไว้และกางตรงนี้ออกถึงจะสามารถยกแขนขึ้นมาแบบนี้ได้นะครับไม่งั้นเนี่ยสมมติผมไม่ทำปุ๊บ มันจะหลุดเห็นไหมครับ อันนี้เนี่ยเป็นตัวที่ต้องเล่นแบบระวังระวังเลยนะ แต่มีจุดขยับจุดหนึ่งครับที่เพิ่มเข้ามาคือจุดขยับส่วนเอวครับ เจ้า King Express ของเนี่ยสามารถบิดเอวซ้ายขวาได้ตามใจชอบนะครับ หมุนทั้งตัวเลยก็ได้ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ คือเป็นจุดขยับที่เพิ่มเข้ามาอย่างนึงแหละ ทีนี้ส่วนข้อมูลของ Express เนี่ยครับจะมีท่ามาได้ด้วยกัน 2 ท่าเนอะท่าแรกครับเราเล่นกันแล้วแหละนั่นคือท่า Burn Bunker นะครับคือสามารถยิงไฟครับออกมาจากแขนของฝั่งนี้ได้เลยอุ้ยหลุดนะครับ ส่วนอีกท่าหนึ่งครับคือท่าไม้สุดยอดครับชื่อว่าท่า King Express Burn Blaster นะครับซึ่งท่านี้ครับ King Express เนี่ยจะต้องกลับร่างเป็นรถไฟก่อนรถไฟยาวๆเมื่อกี้นะครับแล้วก็พุ่งเข้าไปชนศัตรูแล้วก็หมุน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 นะครับเพื่อเรียกรางรถไฟเนี่ยมาล็อกอีกฝ่ายไว้แล้วก็พุ่งขึ้นฟ้าครับจากนั้นก็จะยิงแสงนะครับตัว V ออกมารัวๆนะครับปิ้ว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 เพื่อระเบิดอีกฝ่ายทิ้งนะครับอันนี้คือท่าไม้สุดยอดนะครับ King Express Burn Blaster นะครับ ซึ่งเท่จริงๆทีนี้ครับผมเดี๋ยวเราเอามาเทียบกันอย่างสุดท้ายก็คือ นี่ครับหุ่นตัวที่1คิราเมจินครับแล้วก็หุ่นตัวที่2ครับ King Express ครับซึ่งความสูงเนี่ยเรียกได้ว่าใกล้เคียงกันเลยเนอะแต่ว่าดีไซน์ครับต่างออกไปโดยสิ้นเชิงเลยแต่ถือว่าเท่ทั้งคู่นะครับแล้วก็ผมคิดว่าอนาคตเนี่ยเราจะได้เห็นฉากที่2คนนี้ครับออกมาสู้ร่วมกันแล้วแบบช่วยกันสู้จะเป็นยังไงนะครับแล้วก็แบบ น่าจะสนุกเลยทีเดียวหรือเราอาจจะได้เห็นครับตัวกัลซ่าเนี่ยอาจจะเสียสละสโมกโจคิกลับมาหรือโดนขโมยกลับนะครับทำให้ King Express เนี่ยกลายเป็นหุ่นของฝั่งพระเอกถาวรเลยก็เป็นได้นะครับน่าสนใจจริงๆแต่ที่นี่ครับเป็นมีจุดจุดหนึ่งปกติเนี่ย sentai ครับหุ่นทั้ง2ตัวสามารถรวมร่างกันได้นะแต่ที่นี่ครับคือคิราเมจินกับ King Express ครับไม่สามารถรวมร่างกันได้เลยครับผมลองงัดลองแงะดูหลายๆทางแล้วนะครับมันไม่สามารถต่อกันได้แบบทั้งตัวครับมันจะได้ครับสลับชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆหรือเอาแบบเอาชิ้นนู้นมาต่อชิ้นนี้ให้แบบแปลกๆนิดนึงนะครับแต่ว่านั่นไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามาดูกันเนะว่าจะต่อกันเป็นยังไงเอาเป็นว่านี่แหละครับก็คือ King Express นะครับหุ่นรบตัวที่2ของเหล่า Kirameiger ครับซึ่งถ้าเกิดใครชอบวิดีโอนี้ครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel จะใครมีคอมเมนต์อะไรครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยกันได้ข้างล่างเสมอเลยสำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอลาไปก่อนในเท่านี้แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย